เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีป่าแซบหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ นี่คือคำขวัญ เมืองจังหวัดอุบลเนี่ยค่ะ เมืองดอกบัวงามนะคะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายยินดีต้อนรับพี่น้องท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกๆท่านเข้าสู่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮานะคะ อยู่พิกัด บ้าน สำโรงนะคะหน้าเพิ่นอยู่ทางตีนสำโรง ตำบลตาลสุมอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ คอกควายเพิ่นอยู่นี่ตั้งอยู่นี่ ชื่อฟาร์มเพิ่นกะ มีชื่อว่า มีดีศรีพิบูลฟาร์มนะคะมา สัมภาษณ์เพิ่นนะคะมื้อนี้เห็น พี่น้องอ้ายน้องมาหลายมื้อนี้เพิ่นมา ประชุมกันเรื่องใดเนาะช่องโบ
อยู่กับช่อง
แฟมิลี่นะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะไอ้เซียนบัตเนาะค่ะ อันเจ้าของไปไสเหรอวะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นควายพี่บัตวะค่ะ <laughs> ตัวตัวนี้ลูกเก่าจูเนียร์วะ เก่าจูเนียร์เป็นของพี่บัตเนาะค่ะเซียนบัตนี่ล่ะค่ะเซียนบัตค่ะตัวจริงเสียงจริง เจ้าของเพิ่นกำลังหวีผมอยู่บ่เอาท่านแล้ว มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องได้รับชมค่ะบรรยากาศอยู่ ฟาร์มมีดีศรีพิบูลเนาะค่ะเป็น ควาย ที่เพิ่นจะเตรียมไปประกวดนะคะ ที่ที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็คือ แม่สาวน้อยเก๋พิบูลนะคะตัวทางนี้ตัวตัวใหญ่กว่านี่เนาะค่ะเนาะ นี่คืออ้ายเจ้าของควายเนาะค่ะเจ้าของฟาร์มนำ
เอาลูกชายสวัสดีนะแม่
ไอ้ ไอ้นิ้งค่ะเซียนนิ้ง นี่คือเซียนบัตเนาะค่ะนี่คือเซียนนิ้งนิ้งหน่อยเด้อค่ะ
มา ไปสวัสดีเมโบเนี่ยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมลูก
บอกเมโบไหมซีมอน
นะครับผมชื่อซิมอนครับ
ซีมอนเนาะน้องซีมอนซื้อเลนเนาะ เป็นผู้ดูแล
กีพี่บุญ
จูงเขาจูงออกประจำ หูได้เนาะค่ะ อายุเพิ่นจักปีละค่ะ
วันที่สิบหกเดือนนี่สิครบสองปีสองเดือน
อันนี้คืออ้ายจะ
เตรียมไปร่วมงานสุรินทร์ตัวนี้
เริ่มจากน้องเก๋พิบูลก่อนค่ะ เตรียมไปประกวดงานงานหยังค่ะ
งานอย่างประวัติ
งานในจังหวัดสุรินทร์
ไปที่จังหวัดสุรินทร์เนาะ อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเพิ่นบ่หรืออยู่ไส
อยู่
ตำบลไอ้ไอ้อำเภอศรีณรงค์
อำเภอศรีนรงค์ตำบลศรีสุข
ตำบลศรีสุข
วันที่เท่าไหร่คะ
มันที่
สิบสองสิบสาม
สิบ
วันที่สิบสามประกวดสิบสาม
สาม สิบสามเขาประกวดแต่ว่าสิเดินทางไปตั้งแต่วันที่สิบสอง เดี๋ยวเดินทาง
ก็สิไปประประกวดรุ่นฟันน้ำนมเนาะค่ะ
ฟันน้ำนุ่ม ครับ
เข้าสนามเป็นครั้งแรกบ่ค่ะพี่
ครับครับครั้งแรกครับ
กำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวเนาะค่ะ
ครับ
อวยถ่ายนี่ค่ะอวยถ่ายเนี่ยโซ่โตเนี่ยจักหน่อย ให้พี่น้องเบิ่งฝาก เอฟ ซี พี่น้องป้องไปท่านผู้ชม ผู้ใดอยู่ไกลเนาะทางนั้นเนาะ ก็ไปไปเบิ่งตัวจริงได้ค่ะ
เนี่ยขายไปหาหน่อโบ ทางออกไปอีกจักหน่อย
ตัวนี้ก็สิไปคือกันบ่อ้าย
ไปคือกันครับ
รวมรวมแล้วหนูได้ยินข่าวว่าแปดโตแม่นบ่คะอ้าย
แม่นครับแม่น
ที่เขาเห็นอยู่นี่คือสองโตเนาะ
ครับ
อีกหกโตนี่ มองได้เนี่ยค่ะ เป็นควายผู้ใดเนี่ยสิไป
อยู่ในขอบผม
โอ้อยู่อยู่อยู่ที่ยุพาฟาร์มควายไทยเด้อค่ะ อีกหกโต เดี๋ยวหนูจังสินำไปถ่ายอีกค่ะ
เออเกาข้างไว้
มื้อนี้มันกาวันที่ แปดบ่ วันที่สิบสามไปพ้อกันอยู่ที่ อัน
อำเภอศรีนรงค์
อำเภอศรีนรงค์นะคะ
จังหวัดสุรินทร์
ฝากติดตาม
จังหวัดสุรินทร์
ฝากติดตามกล้วยกิโลผมเลยนะครับ
ฝากติดตามนี่เด้อค่ะ
ฝากเก๋พิบูลครับฝากติดตามกล้วยกิโลด้วยนะครับ
มีหยังสิเว้ากับ เอฟ ซี พี่น้องปองไปก็เว้าเด้ออ้ายเด้อ ส่องโบแฟมิลี่พร้อมสิเป็น
บ่ไปเตือนเสียงมันลำโพงเขาบ่
ตัวนี้เพิ่นอายุจักปีค่ะ
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนเป็นลูกของ
เก้าเนี่ยครับ
เก้าจูเนียร์เด้อค่ะนี่ นี่ล่ะเจ้าของเจ้าของเพิ่นจับอยู่นี่ <laughs> มาไม่อายมาบอกกวางนำ
โอเค
ผู้นี้ก็เจ้าของคือกันค่ะ
เพิ่นนี่เป็นเจ้าของเลย
อันนี้เป็น
ผู้นี้เจ้าของควายค่ะ แต่ว่าผู้นี้เป็นเจ้าของพ่อของควายตัวนี้ นี่คือพี่บัสอยู่พาฟาร์มควายไทยเนาะซื้อฟาร์มเพิ่นเพิ่นก็มาเป็นกำลังใจมา มาเตรียมการนี่แหละค่ะประชุมกันเนาะมื้อนี้ หนูก็มาจู้จ้าหาเรียนค่ะบ่ได้อุปกรณ์หยังก็บ่ได้มาปานใดเด้อค่ะ ของกะอาจสิสั่นแหน่ก็ขออภัยพี่น้องค่ะ ตัวนี้เพิ่นชื่อว่าจังไดจ้ะ
ซื้อทองอุไรจ้ะ
ทองอุไร อายุสิบเอ็ดเดือน เนี่ยค่ะ เป็นลูกของเก่าจูเนียร์ ผลงานค่ะ เกิดจากเกิดจากแม่บ้านๆบ่ค่ะหรือแม่
พัฒนาแล้ว
แม่พัฒนาแล้ว
เหยียบปีสมา
ถือว่าใช้ได้พี่ตัวนี้จักเดือนกว่านี้
สองปีสองเดือน
สองปีสองเดือนเนาะเก๋พิบูล ยาวใหญ่ค่ะ
ตัวนี้เอาไปรุ่น ความสูงบ่เกินร้อยสี่สิบเซนรุ่นจูเนียร์
ค่ะ ค่ะ
เพศเมีย
ค่ะ
ครับผม
อ่ะฝากติดตามทีมงาน อยู่พาฟาร์มกล้วยไทยเนาะค่ะ แล้วก็มีดีซีพิบูลฟาร์มเนาะค่ะ ตอนนี้อยู่พิกัด อยู่ฟาร์มมีดีซีพิบูลฟาร์มนะคะ อยู่ กับ อายเซียนหนิง เพิ่นก็มีแขกมาเยี่ยมมาชมหลายค่ะ เพิ่นก็ได้ ไปรับแขกแล้วล่ะค่ะ อ่ะให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆเนาะจังไปเบิ่งโตจริงได้ที่พุ่นละ มองได้ค่ะค่ะ
อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ พอกันอยู่พุ่นเนาะอ้ายเนาะ ฝากหยังกับพี่น้องเฮาอีกอยู่บ่ค่ะ
ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับคอกบ้านๆสำหรับควายกำลังพัฒนาเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะเฮ็ดด้วยใจเนาะ
บ่ได้ไปหวังรางวัลรางวัลอิหยังหรอก
ทำ ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ
แค่ได้เข้าร่วมนำหมู่ต่อไปเป็น อ่าจั่งใดล่ะ
ช่วยกันอนุรักษ์
ช่วยกัน
แล้วก็ประเพณีถือว่าการประกวดก็จะเป็นเอิ้นได้ว่าเป็นประเพณีเนาะประเพณี
มันน่าจะเป็นประเภทนี้แหละครับต่อไป
ค่ะ เป็นประเพณีแบบ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งว่าควายงามเป็นจั่งใดแล้วก็ช่วยกันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนำค่ะ ถ้าบ่มีงานประกวดมันก็พี่น้องเราก็สิบ่ค่อยได้เห็น ทางอำเภอพิบูลเราคือสิแล้วเนาะ คือสิบ่มี
มันบ่ส่งอยู่
บ่มีมื้อเนาะ โควิดหลายค่ะพี่น้อง นะ เขาห่มซะ พาพี่น้องไปส้มอีกอยู่ในคอกอีกเนาะบักหลาเนาะ คอกควายงามของ นี่ละ หมอหน่อยนี่ละสิเป็นผู้สานต่ออนาคต ก็จะ เป็นคอกควายบ้านๆเนาะค่ะ ฟาร์มเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดใหญ่ปรับปรุงเนาะค่ะอยู่ไร่อยู่นา แต่ว่าเพิ่นมีความตั้งใจ เฮ็ดมานี่ก็หลายปีแล้วค่ะพัฒนา จากที่ นี่ละ แม่ของเพิ่นนี่ล่ะค่ะ แม่น้อยๆนี่ล่ะค่ะ นี่แม่ของเก๋พิบูลเด้อค่ะพี่น้องตัวจักหน่อยนะคะนี่คือภรรยาเนาะ
จ้าหวัดดีจ้าชื่อลำพรบัวเขียว
เป็นเจ้าของควาย
แม่นเป็นเจ้าของกล้วย
ค่ะเป็นภรรยาของไอ้เซียนนิ้งค่ะนิ้งหน่อย นี่ล่ะค่ะแม่เพิ่นแบบจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่น เงินล้านค่ะ
นี่เนาะ
ได้ยินข่าวว่ามีผู้ให้ค่าตัวละล้านเนาะ
แม่น
เก๋พิบูล
เจ๊พิบูล
นี่ล่ะค่ะเบิ่งความความ ตั้งใจเฮ็ดด้วยใจเนาะเอื้อยเนาะ เริ่มจากแม่ที่จังซี่ละเว้าให้พี่น้องเฮาฟังในเอื้อยว่าความเป็นไปเป็นมาที่เอื้อย เลี้ยงมาแต่ที่แรกเป็นจังไดค่ะ
ก็กล้วย บ้านเฮานี่ล่ะอยากพัฒนา
ค่ะ
ก็เลยได้หาพ่อพันธุ์เขามาสมนะ
ค่ะ
เพื่อให้ ลูกมันออกมาดี
จ้ะ
ก็พอดีก็ได้ออกมาเป็นเก๋
ตัวแรกของ
ตัวแรกของแม่นี่ แม่กัญญานี่
จากที่เฮาเริ่มเอามาเลี้ยงเลย
แม่
นี่เด้อค่ะพี่น้องฟังไว้เป็นแนวทางค่ะบ่จำเป็นต้องไปเรียนซื้อแบบแพงๆงามๆมาซะก่อน
แม่บัดนี้นี่น้องเพิ่นบัดนี้
สำหรับเกษตรกรเฮาทุนน้อยค่ะพี่น้องเบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็หาพ่อพันธุ์ที่
ดีๆมาตรฐานนี่
ตัวตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดเอ่ย
ตัวนี้เป็นลูกเก่าจูเนียร์เป็น ร้านเก่าเจริญ
ค่ะ เก่าจูเนียร์ของเซียนบัตเนาะ
แม่น
ยุพาฟาร์มควายไทยที่เพิ่น
แม่น
ยืนยืนนำมังหันนั้นนำน้องเก๋มังหันเสือสีดำ พี่น้อง ออกได้จังมือค่ะ
ออกมาคืน
ออกมือขึ้นค่ะ ป้าที่โถสูงแท้
หาทุ่มกลัว
ปูดแข้งขาพี่น้อง ยาวยาวยาวออกแม่นี่ให้ลูก งามเนาะ เบิ่งจากเอื้อยเพิ่นก็คือสาวเก๋พี่บูลตัวนี้คือน้องเพิ่นค่ะ บ่จำเป็นต้องว่าใหญ่สูงเนาะแม่เนาะ การซื้อควายนี่ก็เบิ่งแม่เพิ่นให้เบิ่งลูกเพิ่นนำเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ก็สิบ่ขายนี่เพิ่นให้ลูกงามเนาะเอื้อยเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นแม่ให้ลูกดี
ตั้งชื่อมีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
จันเสน่ห์
เป็นลูกเก่าจูเนียร์
กับจูเนียร์ร้านเก่าเจริญ
อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มีผู้ให้ค่าตัวหรอบ่เอื้อ
บ่ทันได้มีแต่ว่าเพิ่นจองเด้
เพิ่นจอง
น้องจองไปแล้ว
หลายปานใดค่ะ
บ่บ่ทันได้บอกราคาแต่ว่าผู้แม่ว่าเอาเบิดนะ
เอาเบิดแต่ว่าหลักแสนแน่นอนแม่นบ่
แม่น
ค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นว่าตอนเพิ่นเว้ากันเพิ่นว่าผู้แม่ผมเอาเบิดนะ
อืม พอพันธุ์ในอนาคตอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ ก็หนูสิทายเบิ่งก็คือนี่เพิ่นเป็นแม่ของน้องเก๋พิบูลที่เฮาทายเบิ่งหันอยู่ทางนอกค่ะ
แม่น
นี่ เก๋พิบูล บาดนี้มาเบิ่งแซมเฮาค่ะเอื้อย
แก้มช่วงนี้บ่ทันได้อันนั้นแหล้ว ยังจอยอยู่
เพิ่นคลอดลูกแล้วเนาะ
แม่นขอแต่ลูกชาย
ลูกชายเพิ่นไปไสบัดนี้
พูน
<laughs> ไปรอ
ลูกชายบ่เข้าคอก
โอ้เสียดายลูกชายเพิ่นไปรอค่ะพี่น้อง
ลูกชายบ่มา
แม่ดาวประกายเลยค่ะนี่
ลูกชายบ่ทันหิวนมบ่ทันมา
แม่ดาวประกายเพิ่นคลอดลูกได้จักเดือนแล้วค่ะ
สองเดือน
เป็นลูกของคุณทวีเนาะค่ะ
แม่นก็ได้
งามอยู่ค่ะ
ได้สองเดือนก็ยังจะพร้อมอยู่เพราะว่าบ่ทันได้เลี้ยง
แม่ดาวประกายนี่เพิ่นสูงหลายปานใดเอ่ยตอน
น่าสิได้ร้อยห้าสิบ
ร้อย ร้อยห้าสิบ ลูกแรก
แม่น
พี่กายเพิ่นยังเป็นสาวอยู่หนูมาถ่ายคลิปแรกค่ะพี่น้อง
ปีนี้เฒ่าแล้ว
ปีนี้ก็เป็นสาวขึ้นอีกได้ลูกหนึ่ง
เฒ่าแล้วนะ
โครงสร้างใหญ่สูงยาวค่ะ อนาคตย่านร้อยหกสิบอยู่หนูวะ
มาถึงเนาะ ห้าสิบ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบแล้ว
ห้าสิบนี่แหละสี่ร้อยเมื่อไรก็สี่ร้อยห้า
อายุเพิ่นจักปีค่ะ
สามปี สามปีจักเดือนว่ะ
สามปีเนาะอ่ะ
มันออกกันยากที่ราศีกาท่านมาสามปีห้าเดือนหกเดือนเดี๋ยวได้นี่
สำหรับมื้อนี้
สามปีกว่า
ก็ขอบคุณอ้ายชายเนาะค่ะ ให้ เกียรติน้อง ได้ถ่ายเนาะค่ะเป็นบุญอย่างหลายค่ะมื้อนี้เดี๋ยวมาถ่ายขอกควายงามเพิ่นเนาะค่ะของอ้ายนิ้ง มีดีศรีพิบูลฟาร์มเนาะค่ะแล้วก็มาพ้อเซียนเพิ่นหลายๆคนอีกเนาะค่ะ อ้ายเพิ่นนี่ก็เอิ้นเดี๋ยวว่าเซียนคือกันเนาะค่ะ
อันนี้อ้อมกอดฟาร์มครับ
อ้อมกอดฟาร์ม อ้ายมีหยังเว้ากับพี่กับน้องเฮาเว้าค่ะจักจักหน่อยค่ะ
บุญทลีครับ
เอ่อก็
ซื้อฟาร์ม
ไปเพื่อหาประสบการณ์ครับ เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ควายเฮาให้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็ขอให้ติดตามนะครับ
ค่ะ
ติดตาม ควายของวิดีซีพิบูลนะครับของกอดควายงามอยู่บุญทลิก
ค่ะติดตามได้ที่
นะครับ ที่ช่องโบแฟมิลี่นะครับ ขอบคุณน้องหลายๆนะครับ ที่มา
ค่ะ
ให้เฮ็ดออกรายการนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทางโบครับผม
ค่ะหนูก็ขอบคุณอ้ายคือกันเนาะค่ะ
ครับผม
อ่ะวันนี้อ้ายนิ้งค่ะ
ผมก็บ่มีแนวเว้าหลายดอกเพราะว่าผมเว้าบ่เก่ง
ค่ะ
ก็ฝากติดตามแหน่จักหน่อย
<laughs>
เออ
อ้ายเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ
ครับครับก็ฝากติดตามนี่ล่ะเพราะว่าผมความตั้งใจผมเพราะว่าผมจะเอาไปย่างสนามเมืองจักรอบเป็นไรเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนเพิ่นก็มีแต่แม่ดีๆแม่งามๆ
ค่ะ
เพราะว่าผมบ่มีแม่ดีแม่งามแม่เด่นผมมีแต่ควายกิโลผมก็อยากเอาควายกิโลไปไปอวดไปโชว์แหน่จักหน่อย
ค่ะ นี่คือลูกเก่าเจริญนะคะ
ครับลูกเก่าเจริญเกิดจากแม่บ้านๆครับแม่ร้อยสามสิบสามครับ
ที่หนูให้เบิ่งบางหันละค่ะ
ครับ
เกิดจากแม่บันว่า
กับฝากติดตาม ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ลาพี่น้องไปเนาะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า